สวัสดี แฟนคลับของพายยอดรัก ทุกท่านทุกคน วันนี้เราจะมาดู ขวัญ อะไรนะตะลี ขวัญเงิน ลูกเชือกแรก ของพายยอดรักนี่รูปหล่อเหมือนพ่อเลยใหญ่ สูง นี่ มาดูได้ที่ บ้าน ตาทิพย์ บ้านพ่อลี อยู่กับพายมงคล อยู่นี่มีช้าง อยู่สี่เชือก นู่น อยู่ข้างล่างนู่น ตัวนู้นพายมงคล อันนี้ ลูกของยอดรัก ขวัญเงิน แม่ กับนั่นบ่แม่ มัน แม่นอยู่ไสลุงพี่ เป็น ช้างแสนรู้นะครับนี่ ไอตัวไหน กำไรกันบ่ อ๋อนี่ก็ลูกกำไร แต่ว่าเป็นเชือกแรก เป็นเชือกแรก รุ่นพ่อพายมงคล ช้างนายแบบช้างนายแบบมงคลนี่ เป็นช้างนายแบบ ไปดูกัน นี่ช่องนี้เขาดังสุดยอดเลย พายมงคล นี่มงคล มงคลครับ เอาหยังโยนหยัง ไอ้ บิ๊ก เอาการพามาโยนแน่เร็ว นี่คือพายมงคล พ่อรูปหล่อ ของช่อง ของบ้านแล้วบ้านเป็นโฮมสเตย์ นี่รูปหล่อช่วงนี้ เข้าพรรษาพัก อยู่บ้าน ยังไม่ได้ออกงานรอถ่ายแบบอย่างเดียว งานบวชงานอะไรก็ รับเหมือนกันนะครับ นี่เจ้าของแก นี่ตาลี พ่อลี สาลางาม กับพายมงคล มงคลรูปหล่อ ติดต่อถ่ายแบบได้กับพายมงคลนี่เป็นช้างดาราถ่ายแบบ โฆษณา แล้วก็ ทำทุกอย่าง
มาพี่มาพี่เขียวมาพี่ ยางมาพอดีเลยนี่ยางมาเลย
ไอ้น้องบิ๊กน้องบิ๊ก เด็กวัด ดูมงคลแล้วเราก็มาดู ขวัญเงินกันต่อ ตัวนี้ก็เชือกนี้ก็เอามาจากพัทยานะ หรือภูเก็ต เชือกนี้ เชือกนี้ นี่ขวัญเงิน ลูก ของยอดรัก รูปหล่อเหมือนพ่อ
ก็พัทยาโกนาน
รูปหล่อเหมือนพ่อเลย
โกนาน
มึงมาเลี้ยงบ่นี่ เลี้ยงกับเพื่อนบ่ หลวงพี่เขาก็มาเยี่ยมชม ลูกของพายยอดรักรูปหล่อเหมือนกับพ่อ ลักษณะสวยงาม ขวัญเงิน งาสวย ขี้แต่ละวัน พายมงคล สวนหญ้าป่ากล้วย นี่ใบมะพร้าว ต้นข่อย แม่นบ่แม่นต้นข่อยวะ ฮะ ต้นทอน เอามาให้ช้างกิน นี่ชื่ออะไรนี่
ตรงเงิน
นี่ทองเงิน แม่นี่ก็สวย
ช่วย
อายุเยอะแล้วอายุเท่าไหร่หลวงพี่
20 กว่าปี
อ๋อ อายุ20 กว่าปี20 กว่าปี เล่นตมเล่น
ผักสากเมนด้วย
โยกโยก โยกไปตามจังหวะเสียงเพลง แกแรปดี นี่อีกเชือกหนึ่ง นี่ลูกชาย เชือกแรกของพ่อยอดรัก เดี๋ยววิธีเขากิน
เมื่ออื่นถ้าไปทายนั่นเด้อนั่นเด้อ สร้างจะเอาลูกออกจากแม่มัน
อยู่ไหน
บ้านหนองบัว
ครับอ๋อ
เนี่ยนะมงคลจะไปดึง
จ้ะจ้ะ
มงคลจะไปลากออกมานะ
จ้ะจ้ะ ไอ้นี่ได้ไหมไอ้ช้างตานี่
ตาเหลือง
ตาเหลือมอ๋อ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บอกไปได้มาพี่ไปอยู่พุ่น
เออนั่นแหละบ้านเพื่อนนะ
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตาม
ไปดึงนะ
พายมงคลตัวนู้น เขาจะไปแยก ไปเอาน้องมา ไปดึงน้องออก ทำพิธีแยก ออกจากแม่นะ เขาจะเอารูปหล่อพ่อรูปหล่อเราไป ดึง ไปเอาแยก เขาเรียกอะไรนะเป็นพ่ออะไรนะ
แยก
เป็นพ่อเลี้ยงบ่
จากแม่
ที่เขาสั่งเขาไปดึงแม่ไปเอา ฮะ ไปช้างต้อบ่ <laughs> นี่ต้องดูพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะติดตามจะถ่ายให้ดูครับ
ตัวผู้ออกลูก
ฝาก แมงดา ถ้าเป็นตัวเมียเขาเรียกแม่นม แต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้เขาเรียกแมงดา จะไปเอาลูกมาเลี้ยงเอาลูกมาดูแล
หาคำตอบให้เขา
เอาเด็ก
ได้ไหม
นี่พ่อรูปหล่อของเรา
เรายังเราให้มันนั่นได้คนฟังมันเขาฟังไปคนละเรื่องได้ สิ่งนี้ได้ ก็ยังเป็นความจริงในเราอยู่เราโม่ๆนะ ถ้าคนเขาฟังมาเนี่ย
สดสด
โอ้มันบ่คือตัวมันบ่ถือก็จะได้ สิทับได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพายยอดรักด้วยนะครับสวัสดีครับ